สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft PE นะวันนี้ก็จะมา วิธี สอนวิธีการขี่สัตว์โดยไม่ใช้พวกอานนะฮะหรือว่าจะ ขี่ไม่ต้องใช้อานแล้วก็ไม่ต้องใช้แบบ ไม่ต้องขี่หมูโดยเฉพาะนะฮะ ขี่ตัว ขี่อะไรก็ได้นะฮะก็จะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ห่าน อะไรก็ได้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่มีห่านดิ เป็ดก็ไม่มี นะฮะหรืออาจจะเป็นซอมบี้ creeper Enderman ก็ได้นะ slime ไฟ slime ธรรมดานะเอ้ย slime ไฟมีด้วยเหรอวะเออไม่มีด้วยแต่ผมบ่นอะไรโอ้ไปหมดแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไม่สบายนะฮะ ก็ไม่สบายวันนี้นะเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะฮะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะฮะ <coughs> คุณก็ต้องโหลด Too Many Item นะฮะ Mod Too Many Item หลังจากคุณโหลด Mod Too Many Item เสร็จแล้ว คุณก็นี่ฮะ โอ้ยเกิน นะคุณกดตรงนี้ฮะไอ้สามจุดไอ้สามจุดจุดเอ้ยไอ้สามจุดนี่ฮะแล้วกดตัว R I อะไรนั่นนะฮะ กดเลยฮะอันสุดท้าย มันก็จะขึ้นคำเขียนให้ฮะแล้วคุณก็ออก ดูนะฮะ นี่ขี่หมู สุดยอดนะฮะผมขี่จริงๆนะฮะโอ้แม่งทะลุต้นไม้ หมูแม่ง what the fuck หมูแม่งเก่งหมูแม่งเก่งหมูแม่งเก่งจัด นะฮะนี่ สวัสดีคน ฉันแข็งแรงกว่าพวกนายอีกเนาะฉันยกคนได้ แน่แล้วตัวต่อไปนะฮะ โดดออก ก็คืออาจจะเป็นพวก ซอมบี้หรือว่าตัวอะไรนะฮะ เอ้ย นะฮะนี่ หรือว่าจะเป็นไก่ หรือว่าอาจจะเป็น พวกวัวอะไรก็ได้เดี๋ยวผมลองดูนะฮะนี่ไก่ เอ้ยเหี้ย นี่นะฮะ อ๋อมันต้องกดตรงนี้อีกครั้งฮะ Too many item แล้วคุณก็นี่ไอจุดสามจุดเหมือนเดิมนี่ ทีนี้ก็ขึ้นไก่ได้แล้วนะฮะ เย่ ไหนวะ ใส่ตัวใหม่ก็ได้ นี่นะฮะก็ขึ้นไก่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ไปเจ้าไก่น้อย ใช้แรงงานสัตว์ ตัวต่อไปฮะ ก็ได้เห็นไปแล้วเราจะลองมาดูพวกซอมบี้นะฮะเอ้ยเราจะเอ้ยช็อตเด็ดของเราก็คือจะขี่ creeper นะฮะว่ามันจะระเบิดหรือไม่นะฮะ ไป ดูกันครับ ต้องเป็นซอมบี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวอันสุดท้ายก็คือ creeper ค่อยมาลุ้นกันทีหลัง อ่ะชิบหายแล้วไง ตอนกลางคืน กลางคืนสิวะ นี่ก็ใกล้มืด นะฮะ หรือว่าใกล้เช้าวะ ใกล้มืด อาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว เดี๋ยวปักทอสให้ นะฮะ นี่แล้วก็ไปเปิด Too Many Items อีกครั้งเลย เฮ้ย นะฮะ นี่ฮะ ผมก็ได้ขึ้นซอมบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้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 ข้าคือท่านผู้นำ นี่ โอ้สุดยอด เดินต่อสิ เดี๋ยวปัดเหนียวเว้ย มา เราก็จะไปขี่ โอ้โห แมงมุมแมงมุม นะฮะ ขี่ตะเกียบตันก่อนฮะ โอ้ย ลืม นี่ เอาขึ้นสิครับ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ดูครับว่าจะลดเลือดหรือไม่นะฮะ เราจะลองมาแบบไม่อมตะกัน โอ้ไม่ลดเลือด แต่แม่งอันนี้กัดได้ ไปแล้ว ตาย มา อุ้ย อยู่ไหนวะ เนี่ย ผมต้องกลับเป็นอมตะ เราจะมาลองพิสูจน์ดู Enderman นะฮะ Enderman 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 เฮ้ย เดี๋ยว Enderman warp ฮะเดี๋ยวผมต้องกดเปิดไว้ก่อน ถ้าเกิด warp ได้มันดี นี่ โอ้โห จะได้รู้นะว่า เป็น Enderman นี่ มันจะได้ตัวสูงแค่ไหน นะฮะ อย่างเท่ สุดยอด สวัสดีเพื่อน สวัสดี มัน warp ได้ไหมวะ นี่ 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 ตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้ายนะฮะ ที่เราจะต้องมาจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เราจะลองมาดูกันนะฮะว่า creeper เนี่ย มันจะระเบิดหรือเปล่า เชเดม มาฮะ เราจะลองมาดูฮะว่า creeper มันจะระเบิดหรือไม่ เฮ้ย โอ้โอ้ไม่ระเบิดฮะ ลองเปิดแบบไม่อมตะดิ นี่ โอ้ชิด โอ้โห แม่งบินเลย แต่บอกว่าระเบิดวะ อ่ะนะฮะ ก็ ขอจบการขี่สัตว์ไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะฮะ
ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเกิดทำผิดหรือว่าทำอะไร
เย้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผิดนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะฮะ ถ้าเกิดทำผิด
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ็กช็อต
นะฮะ